วันเด็กแห่งชาติและวันขึ้นปีใหม่ส่งใจให้เด็กพิเศษนะครับผม เป็นทีมของ
แฟนซีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อยู่ในความทรงจำของเด็กและสุขกับ กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับผม มั่นคง เด็กๆจงปฏิบัติอย่าง
หอยทองให้ทำหน้าที่พิธีกรในงานวันเด็กแห่งชาติและวันขึ้นปีใหม่ส่งใจให้เด็กพิเศษประจำปีพุทธศักราช 2566 ในครั้งนี้ค่ะ
มีจันทร์ที่เคารพ ข้าพเจ้านางเสมอจิตชูหอยทองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่ในนามของคณะกรรมการจัดงานขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติและวันขึ้นปีใหม่ส่งใจถึงเด็กพิเศษประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันนี้ ข้าพเจ้าขอเรียนถึงความเป็นมาและการจัดงาน โดยสรุปในวันนี้ดังนี้ ด้วยวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติเพื่อให้ทุกส่วนของสังคมได้ เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งพลเมืองที่ดีมีคุณภาพสืบไปขึ้นปีใหม่ ส่งใจให้เด็กพิเศษและเยาวชนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ห้างร้านและหน่วยงานต่างๆสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มของขวัญของรางวัลต่างๆจึงขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีการแสดงบนเวทีการเล่นเกมการบริการอาหารเครื่องดื่มการแจกของขวัญของรางวัลต่างๆทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนแพร่ปัญญานุกูล องค์การบริหารส่วนตำบลสบสายอำเภอสูงเม่นได้อนุเคราะห์เต็นท์โต๊ะและเก้าอี้สำหรับนักเรียนผู้ปกครอง
สารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ทรัพยากรมนุษย์ เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำคัญในการพัฒนากำลังคนของชาติทุกช่วงวัย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ซึ่งถือเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญสูงสุด ต่อที่ดี มีความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา รวมทั้งได้รับการศึกษาเรียนรู้ เพื่อเพิ่มพูนทักษะความสามารถ มีความฉลาดทางปัญญา อารมณ์ และสังคม เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต วันเด็กแห่งชาติปีนี้ ผมได้มอบคำขวัญว่า รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ความดี ด้วยตระหนักว่าเด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรมนุษย์อันมีค่า และเป็นความหวังต่อการนำพาประเทศสู่อนาคต รวมทั้งให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการบ่มเพาะให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นคนดีของสังคม ที่เปี่ยมด้วยคุณภาพและคุณธรรม เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ และสังคมโลกต่อไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ผมขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนที่รักทุกคน และขอพรให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคน